それがマイナスでサンスクリットけどでえぐれにたこと探せ探せ採用かなそばはえとのそうそう戦闘に負けて俺と空がかとならせあま全部埋めてずのよたぜめに揺れなどないさまわれ踊れごば全部極めがニューローパッパララララリプリキロ。
เกิดอะไรขึ้นวะ เวทเสริมร่างกายเหรอ ไม่ไม่หรอก พวกมันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น ดีละ ทีนี้ก็สมน้ำสมเนื้อไม่ใช่แค่จำนวนแต่ได้พละกำลังก็ด้วย ตรวจพบอาการใหม่ ตรวจพบอาการปกปิดหนึ่ง ตรวจพบอาการหลบหลีกหนึ่ง ตรวจพบอาการเหนื่อยล้าหนึ่ง ว้าวแพ้เชื้อได้แล้ว อาการแห่กันเข้ามาเพียบเลย ตรวจพบอาการหิวโหยหนึ่ง ตรวจพบอาการโลหิตจางหนึ่ง ตรวจพบอาการปราดเปรียวหนึ่ง อาการเดินเก่งหนึ่ง ตรวจพบอาการเฉียบคมหนึ่ง อาการกลายพันธุ์จุดเดือดต่ำหนึ่งจุดไปถึงจุดเดือดต่ำสอง อาการกลายพันธุ์ทัศนะยามค่ำคืนหนึ่งไปเป็นสอง อาการกลายพันธุ์คล่องแคล่วหนึ่งไปเป็นสอง และหรือว่าถ้าได้ใช้ซ้ำกันจะทำให้อาการเหล่านี้แข็งแกร่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ ถ้าแพ้เชื้อใส่พวกออกก็จะได้อาการมากขึ้นไปอีก ถ้างั้นฉันก็ไร้พ่ายนะสิ เฮ้ย เมื่อกี้น่ะยังเก่งอยู่เลยไม่ใช่หรือไงฮะ ไอ้หมูพวกนี้เนี่ยมันขี้หดตดหายกันหมดแล้วหรือไงวะฮะ ไอ้ก๊อบบินชั้นต่ำถึงจะแตกต่างจากเมื่อกี้แต่ก็ยังเป็นก๊อบบินวันยังค่ำแล้วนะ ไม่ได้เสี่ยวพวกเราหรอกนะ <laughs> ท่านฮอบก๊อบบินเก่งๆกว่าเดิมอีกทีเดียวจอดเลยไหวเมื่อหาย จะสงสัยอยู่มันก็เถอะว่าจะจับดาบได้หรือเปล่า แต่ต้องขอบใจความคล่องแคล่วนะที่จะไม่จับได้สวยมากๆเลย อีกอย่างแทนที่จะกลัว ฉันกลับลุกเป็นไฟด้วยซ้ำ แบบว่าไฟร่านนี่พุ่งแผ่กระจายเลยล่ะนะ ก๊อบบินนั่น รับไม่ได้ นี่แน่ ตรวจพบอาการยืนหยัดหนึ่งตรวจพบอาการแข็งแกร่งหนึ่งตรวจพบอาการฟื้นฟูหนึ่งตรวจพบอาการแรงใจหนึ่งตรวจพบอาการ ข่มเจ็บหนึ่งตรวจพบอาการคลั่งหนึ่ง ได้ของดีมาซะเยอะเลย ก็ออกมาระดับสูงของก๊อบบินนี่นะ แต่ว่า พอได้ buff ให้กับทุกคนแล้ว พวกออกนี่ก็ไม่ใช่คู่หูพวกเราเลยฮะ ตัวเพราะการควบคุมกายภาพหนึ่งตัวเพราะการคลายล้าหนึ่งตัวเพราะการกำยำหนึ่ง เฮ้ยครับ ไปไปเอาเจ้าตัวที่จับได้เมื่อวานมาหนานี่ แต่แต่ว่าพวกเราเพิ่งจะจับมันมาได้ยังไม่ได้ฝึกเลยนะครับคงโจมตีใส่พวกเราไปด้วยแล้วเข้าสิว่า อย่างออกน่ะมันจะมาแพ้ก๊อบบินมันเป็นไปไม่ได้เว้ย กี้ตัวเพราะอาการเหนื่อยล้าหนึ่งตัวเพราะอาการโลหิตจางหนึ่งเฮ้อ เพราะติดเชื้อพวกอาการแย่ๆก็เลยเติบโตในตัวพวกมันไปด้วยเลย พวกแกน่ะทำประโยชน์ให้ฉันยิ่งกว่าโทษซะอีกนะขอบใจมากหลายเจ้าพวกออก ว่าแต่ได้สนุกกับร่างกายคนอื่นแบบนี้เนี่ยเอาซะเหมือนกับพระเจ้าเลยฮะ พระเจ้าผู้นี้จะลงทัณฑ์แกเองคือการต่อสู้ที่ชนะได้แน่ๆแล้วมันออกจะเป็นการเสียมารยาทไปหน่อยก็เถอะนะแต่ตอนนี้ก็ หืม เสียงเหี้ยอะไรวะอะไรวะน่ะอาผ่าได้ยังไงเนี่ย มมีบางอย่างมันออกจากปาก ตัวเหี้ยอะไรวะ น่ะหมียักษ์นั่นมันอะไรกันวะ ฟ้าผ่าเมื่อกี้หรือมันจะมาจาก มาหมีฟ้าผ่า มาหมีฟ้าผ่าเหรอ นี้นี่เองคงจะควบคุมกระแสไฟฟ้าได้สินะ เฮ้ยไอหมีฟ้าผ่า เนื้อเจ้าพวกนั้นมาอร่อยนะไปกินให้หมดเลยหืมอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ฝึกมาเลยนี่หว่า บ้าอะไรเนี่ยพลังสายฟ้านั่นเล่นกับเจ้าออกนั่นกลายเป็นตอตะกัวไปแล้ว ไม่อยากแพ้พวกฉันขนาดนั้นเลยเหรอศักดิ์ศรีมันค้ำคอสินะ ท่านฮอบกอบบินครับ ที่นี่มีฟ้าผ่าเก่งที่สุดเลยนะครับ ต้องวิ่งแล้วนะวิ่งเหรอ ไอการที่ฉันจะแพ้น่ะนะไม่มีทางเสียหรอกนะ แถมฟ้าผ่าแล้วก็น่าสนใจซะด้วย อยากได้อยู่แล้วต้องอยากได้อยู่แล้วของล้ำค่าแบบนี้ใครมันจะวิ่งหนีกันเล่าอาจจะดูเก่งแต่ถ้าฉันแพร่เชื้อใส่ก็รู้เรื่องหรอกนะยังไงก็เถอะต้องจำไว้ว่าก่อนจะติดเชื้อได้ต้องใช้เวลาเหมือนกันเหมือนก็จะโหกคอกอบลิน ขอหอกหน่อย การจะเข้าใกล้มันมากเกินไปคงจะเป็นอันตราย งั้นก็ต้องทาเลือดที่ติดเชื้อไว้บนหอกก็พอแล้วก็ปักเจ้าหมีนั่นซะ อีกแค่ ไหน โดนดีดออกอย่างนั้นเหรอขนนั้นมันหนาขนาดไหนกันเชียววะ ตรวจพบอาการต้านสายฟ้าหนึ่งตรวจพบอาการ คมเขี้ยวหนึ่งตรวจพบอาการขนต่อต้านหนึ่งได้ skill มาแล้วหอกอาจจะเจาะไม่เข้าแต่เลือดต้องกระเด็นเข้าตามันแน่ถ้างั้นก็ส่งสติเข้าไปในร่าง มะจะทำไม่ได้ ไวรัสในตัวที่ใช้ย้ายสติยังไม่พอทำไมกันล่ะบ้านะ เพราะสายฟ้าที่มาสร้างในร่างขึ้นมาไวรัสที่เข้าไปก็เลยตายงั้นเหรอ จะจะมามาแล้ว เวนเอ้ยต้านสายฟ้าหนึ่งกัน damage ได้ไม่หมด ฮะพวกกอบบินที่ไม่มีต้านสายฟ้า โอ้ปี๊บกี้กี้กี้ ตะโถ่ไว้ อาการที่มีอยู่ในตอนนี้ช่วยพวกเขาไม่ได้แน่ ต้องหนีแล้วฉันจะชะล่าใจกับความสามารถตัวเองมากเกินไปจะเสียร่างนี้ต่อไปไม่ได้ ถ้าใช้เจ้าพวกนั้นเป็นตัวล่อก็คงหนีได้แน่ กี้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  เฮ้ โถ่ไว้ บ้าเอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันทำอะไรอย่างไรเหตุผลแบบนี้ ท่านหอบกับเลน แรงจะเยอะไปไหนฟ้าเล่นเอาแขนขวาง่อยไปเลยแต่ว่ายังไงก็ใช้ได้อยู่พอแพร่เชื้อทางอากาศไวรัสเลยโดนฆ่าจากสายฟ้าก่อนที่ถึงร่าง หลังโยนหอกใส่ไปเมื่อกี้ไวรัสบางตัวก็เลยเข้าร่างกายผ่านลูกตาแล้วก็ได้สร้าง skill บางอย่างมาสั้นๆกระแสไฟฟ้าของเจ้าหมีมันครอบคลุมรอบผิวนอกแต่ไม่ได้รวมถึงภายในร่างกายจากที่คิดถ้าเลือดของฉันไหลผ่านเข้าไปในตัวมาตรงๆแล้วก็กรุบ หนเปิดใช้งาน อาการด้านลบจำนวนสูงสุดโลหิตจางหิวโหยเหนื่อยล้าอดอยากอ่อนแอ ได้รับ skill ช็อตไฟฟ้าดูดซับสายฟ้าต้านสายฟ้าเยี่ยมอาการผิดปกติ ทำงานแล้ว เปิดใช้งานคมเขี้ยวควบคุมกายภาพขนต้านคมแข็งแกร่งเหนือมนุษย์กับตัวเอง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ฉันได้พวกอาการสายฟ้ามาตั้งเยอะสายฟ้าของแกใช้กับฉันไม่ได้แล้วโว้ย ตรวจพบอาการสร้างพลังเวทตรวจพบอาการปล่อยแม่เหล็กสายฟ้าตรวจพบอาการเดือดสสำเร็จ สำเร็จฉันไม่ได้มันหน้าเกินไปฉันนี่แหละแข็งแกร่งที่สุด ท่านหอมกอบลิน ท่านหอมกอบลินบาดเจ็บทุกคน ท่านฮอบกอบลินดูสิคะ วันนี้ได้ของมาเต็มเลยนะครับ ตั้งแต่เกิดเรื่องกับหมีไฟฟ้าเมื่อสามวันก่อนฉันก็ได้ใช้ชีวิตกับเหล่ากอบบินพอพวกออกจากไปเจ้าพวกนี้ก็เลยหาอาหารได้เพียบเลย แผลที่ได้มาปกติคงทำเอาใช้ชีวิตปกติไม่ได้ไปแล้วแต่แค่สามวันก็ฟื้นฟูได้ต้องขอบใจผลจากการฟื้นฟูหนึ่งกับพลังชีวิตหนึ่งแหละนะ พวกอาการที่ใส่ให้พวกกอบบินก็ปลดไปแล้วเผื่อมีมนุษย์มาเห็นร่างกลายพันธุ์เข้าจะชิบหายเอาท่านฮอบกอบบินดูนี่สิอร่อยนะอ่ะไม่เป็นไรพวกเธอกินเลยเถอะ อยากให้ท่านกอบบินกินน่ะรักท่านฮอบกอบบินที่สุดเลยฮ่าฮ่าคนเยอะขนาดนี้พูดให้ถูกก็เพิ่งเคยมีกอบบินมาชอบขนาดนี้เลยนะเป็นครั้งแรกเลยละ ชักเริ่มคิดว่าอยู่เป็นบอสต่อไปสักพักก็ไม่เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ท่านฮอบกอบบินเจออะไรแปลกๆด้วยครับอะไรเหรอ แต่ถ้าว่า พอได้กลายเป็นไวรัสตัวฉันก็รู้สึกอยากรุกรานไปทุกหนแห่ง ถ้าใช้เจ้านี่เป็นหน้ากากหลักก็อาจจะปลอมตัวเป็นมนุษย์คนหนึ่งก็ก็ได้แฮะ To be continue
ハッピー人生最のほらね楽しくなるよ。涙ぬぐメロディー奏でるよ。強がらなくたっていいんじゃない別に自分に素直になればいい。何の取り柄もない僕にただ一つ少しだけどできること。ちょっと照れるような単純な気持ち電子音で伝えるよ。ありがとうございました。